เกษตรกรชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดนาเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยั่งชีพ เพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ชมคลิปหมดมื้อนี้มาทักมาทายก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกษตรกรคนเฮ็ดคลิปเรียวก็หวังการสร้างรายได้ เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ อาชีพเกษตรกร ทำนา เฮ็ดกะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีไร่มีนาเลยคนชาวนาค่ะ ขอบคุณงามๆขอบคุณหลายๆค่ะ ชมคลิปหมดมื้อนี้มาทักมาทายก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกษตรกรความงาม ปีนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีพี่น้องเพื่อนๆจ้า เฮ็ดให้ข้าวของเฮาเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยั่งชีพ เพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ชมคลิปหมดมื้อนี้มาทักมาทายก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกษตรกรก็บ่แจ้งบ่มื่นโอ้ยเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยเป็นอากาศสีครึ้มๆมื้อนี้ เป็นอากาศสีครึ้มๆแล้วเบิ่งเขาพวมงามค่ะพวมน้ำไปพ่อหน้าบ่ขี้ดินบ่เป่าเนาะเพื่อนๆพี่น้องจ้าสู้ไปนำกันค่ะผู้เหลียวเห็นหลังไวๆแม่นสามี แม่นสามีกำลังหลกเอา หลกความงาม ปีนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีพี่น้องเพื่อนๆจ้า เฮ็ดให้ข้าวของเฮาพระบุ ทิ่มปาบ่ได้เพราะว่ามีไร่มีนาสิปล่อยให้รกให้ร้างไว้กะบ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะสู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปก็บ่แจ้งบ่มื่นโอ้ยเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยเป็นอากาศสีครึ้มๆมื้อนี้ เป็นอากาศสีครึ้มๆแล้วเบิ่งเขาพวมงามค่ะพวมน้ำไปพ่อหน้าบ่ขี้ดินบ่เป่าเนาะเพื่อนๆพี่น้องจ้าสู้ไปนำกันค่ะผู้เหลียวเห็นหลังไวๆแม่นสามี แม่นสามีกำลังหลกเอา หลกแล้วเบิ่ง ข้าว งามอยู่ค่ะงามอยู่แต่ว่าก็มีหม่องว่างอยู่ สิได้มาหลก เหมือนก็บ่แจ้งบ่มื่นโอ้ยเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยเป็นอากาศสีครึ้มๆมื้อนี้ เป็นอากาศสีครึ้มๆแล้วเบิ่งเขาพวมงามค่ะพวมน้ำเกษตรกรชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดนาพระบุ ทิ่มปาบ่ได้เพราะว่ามีไร่มีนาสิปล่อยให้รกให้ร้างไว้กะบ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะสู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปเอาหญ้านำแหน่จักหน่อยเพื่อนๆพี่น้อง เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา คนเฮ็ดคลิปเรียวก็หวังการสร้างรายได้ เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นความงาม ปีนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีพี่น้องเพื่อนๆจ้า เฮ็ดให้ข้าวของเฮาบ่ สิได้มาหลก ได้มาหลกต้นข้าวไปสามเพื่อนๆพี่น้อง มาหลกต้นข้าวไปสามสิหลกเอาอยู่ไร่นานี่ล่ะค่ะก็บ่แจ้งบ่มื่นโอ้ยเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยเป็นอากาศสีครึ้มๆมื้อนี้ เป็นอากาศสีครึ้มๆแล้วเบิ่งข้าวพวมงามค่ะพวมงามเพื่อนๆพี่น้อง แต่ว่า ทุกมื้อนี้นั่นราคาของข้าวเฮาก็บ่หลวงบ่หลายเฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพื่อนๆพี่น้อง อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ถิ่มปะบ่ได้เพราะว่ามีไร่มีนาสิปล่อยให้รกให้ร้างไว้กะบ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะสู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปไปพ่อหน้าบ่ขี้ดินบ่เป่าเนาะเพื่อนๆพี่น้องจ้าสู้ไปนำกันค่ะผู้เหลียวเห็นหลังไวๆแม่นสามี แม่นสามีกำลังหลกเอา หลกหาเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยั่งชีพเพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทักทายเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องพบพ้อกันในช่องของพี่เพ่นแฟนเพจนี่พามาเลาะทงเลาะทาพามาเลาะไฮ่นาจ้า เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพ สู้ๆไปด้วยกันทุกคน สู้ๆไปด้วยกันทุกคนกล้องบ่ สิได้มาหลก ได้มาหลกต้นข้าวไปสามเพื่อนๆพี่น้อง มาหลกต้นข้าวไปสามสิหลกเอาอยู่ไฮ่นาอีกล่ะค่ะต้นชาวนาค่ะขอบคุณงามๆขอบคุณหลายๆค่ะ วิถีชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ อาชีพเกษตรกร ทำนา เฮ็ดกะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีไร่มีนาเลยค่ะเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยั่งชีพเพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา เพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยั่งชีพเพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพ สู้ๆไปด้วยกันทุกคน สู้ๆไปด้วยกันทุกคนกล้องเราก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพื่อนๆพี่น้อง อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สืบทอดมาตั้งแต่บรร เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา ชมคลิปหมดมื้อนี้มาทักมาทายก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกษตรกรเกษตรกรชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดนาเกษตรกรชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดนาชาวนาค่ะ ขอบคุณงามๆขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพ สู้ๆไปด้วยกันทุกคน สู้ๆไปด้วยกันทุกคนกล้องวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ อาชีพเกษตรกร ทำนา เฮ็ดกะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีไร่มีนาเลยชมคลิปหมดมื้อนี้มาทักมาทายก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกษตรกรเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยังชีพ เพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพื่อนๆพี่น้อง อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพเพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยังชีพ เพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอาหญ้านำแหน่จักหน่อยเพื่อนๆพี่น้อง คนเฮ็ดคลิปเรียวก็หวังการสร้างรายได้ เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นบ่ สิได้มาหลก สิได้มาหลกต้นเขาไปสามเพื่อนๆพี่น้อง มาหลกต้นเขาไปสามสิหลกเอาอยู่ไร่นานี่ล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกสายอาชีพ สู้ๆไปด้วยกันทุกคน สู้ๆไปด้วยกันทุกคนกล้อง เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา เพื่อจะได้มีนะมีข้าวกิน เพื่อจะได้มีข้าวขาย เพื่อจะได้ยังชีพ เพื่อจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนชาวนาค่ะ ขอบคุณงามๆขอบคุณหลายๆค่ะ ความงาม ปีนี้ฝนดี ปีนี้ฝนดีพี่น้องเพื่อนๆจ้า เฮ็ดให้ข้าวของเฮากะพองามอยู่ข้าวของเฮากะพองามอยู่เพื่อนๆพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกช่องขอบคุณหลายๆที่รับกะพองามอยู่ข้าวของเฮากะพองามอยู่เพื่อนๆพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกช่องขอบคุณหลายๆที่รับไปพ่อหน้าบ่ขี้ดินบ่เป่าเนาะเพื่อนๆพี่น้องจ้าสู้ไปนำกันค่ะผู้เหลียวเห็นหลังไวๆแม่นสามี แม่นสามีกำลังหลกเอา หลกเพื่อนๆพี่น้อง แต่ว่า ทุกมื้อนี้นั่นราคาของข้าวเฮาก็บ่หลวงบ่หลายเฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดเอาหญ้านำแหน่จักหน่อยเพื่อนๆพี่น้อง เป็นแบบนี้ละวิถี วิถีชาวไร่ชาวนา คนเฮ็ดคลิปเรียวก็หวังการสร้างรายได้ เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นเพื่อนๆพี่น้อง แต่ว่า ทุกมื้อนี้นั่นราคาของเขาเฮาก็บ่หลวงบ่หลายเฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดเพื่อนๆพี่น้อง แต่ว่า ทุกมื้อนี้นั่นราคาของเขาเฮาก็บ่หลวงบ่หลายเฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินเฮ็ดวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ อาชีพเกษตรกร ทำนา เฮ็ดกะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีไร่มีนาเลย ทักทายเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องพบพ้อกันในช่องของพี่เพ่นแฟนเพจมื้อนี้พา